สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D ทุเรียนบ้านเนินครับ กิจวัตรประจำวันยามเช้านะครับ เดินสำรวจ ความเปลี่ยนแปลง ของทุเรียนนะครับ เติบโตเป็นยังไงบ้าง มีแมลงรบกวนหรือไม่ เชื้อราเล่นงานไหม ยามเช้าครับผม เช้าวันจันทร์นะครับที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ครับ เช้านี้อากาศ 20 องศานะครับ ต่ำสุด ในรอบปีครับ จัดว่าแจ๋วนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ เห็นแปลกๆครับแปลกๆแปลกๆ แปลกๆมูซังคิงครับมูซังคิง งานเข้าครับ ชัดไหม น้ำเยิ้ม น้ำเยิ้มโอ้ เยิ้มเลยครับตอนเช้า เชื้อราเล่นงานครับ ของแท้เลยอย่างนี้ครับ เปื่อยเลยครับ ขนาดมูซางคิงว่าทนแล้วนะครับ ยังเจอ เชื้อรา ชัดไหมไม่รู้ ไฟท็อป หรือเปล่า เดี๋ยวจะเอามีดมาขูดนะครับมีดมาขูดแล้วก็ แต้มด้วยปูนขาวนะครับ ขนาด มูซังคิง เพิ่งจะเจอราสีชมพูไปนะครับ เพิ่งจะเจอราสีชมพูไป มาเจอ ไฟท็อปเล่นซะแล้วนะครับ เปียกๆดูรู้เลยครับมองเห็นแต่ไกล เป็นจุดสังเกตเลยครับ สีดำมาแต่ไกลเลยเงี้ยกดดูน้ำเยิ้มพุ่งมาเลย นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปอุปกรณ์มานะครับ เอาอุปกรณ์มา เล่นงานซะแล้ว โอเคครับเดี๋ยวจะกลับไปเอามีด เอาปูนแดงนะครับ นี่ที่สังเกตให้เห็นนี่ก็คือ ปูนแดงครับเจอ ราสีชมพูเล่นงานจะน่วมเลยครับ ด้านบนนี่น่วมเลยฮะ ถ้าเจอช้ากว่านี้จะ จบเลยฮะราสีชมพู ยอดก็จะเป็น ก้านธูป ก้านไม้กวาดเลยดูว่า ก็จะมีแตกๆเงี้ยแล้วก็จะมีสีชมพูออกมา อันนี้จางนะฮะ ก็จะมีแตกปริๆแล้วก็จะมี ราสีชมพูรอบๆแผลนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปเอาอุปกรณ์กันครับ แล้วเจอกัน อย่างนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ดูอันตรายนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ ขืนปล่อยไว้ จะลาม โอเคครับผมคลิปนี้ แค่นี้แหละครับไปเอาอุปกรณ์กันครับ